นี่เบิ่งดีๆเด้อนานาใหญ่ผู้ม้าน้ำนั่นอย่าปล่อยแล้วไปสูดคนแดงคือผีปอบอยู่ เวียดนูฮะ
สิมาคือ
เจ้าสิว่าหยังไงข่อย
สิมาคือปีปอบจังใดฉันสวยกระดอ
<laughs> สวยสำคัญดีใหญ่ <laughs> เวียดหนู เวียดหนู
โอ้ยไม่
ว้ายออกมาทำแบบพี่
พูดได้ดิมาปลุกแต่เสาแต่เสี่ยวเทศเดี๋ยวนี้คือ
มาละพี่
มาไปหวาน
คุณแม่ก็ อยากนอนอยู่นี่ให้ซ้อมมวยเมื่อยๆเดี๋ยวจะ
<laughs> เวียด
อ้าวไอ้น้ำหวาน มีธุระอีหยังเดี๋ยวนี้คือปลุกแต่เสาแต่เสี่ยวแท้
โอ้ยกันหนูนี่ล่ะพี่กะคือมองโทษบอกคันดี
โอ้
ว่าเสี่ยวน้องมาปากคันดี
ฮะ น้องบางออนนะมุติ
น้องบางอ่อนหันน่ะเมียกูเก็บเป็นว่าน้องหอมจันทร์บางหันเนี่ย
โอ้ย มาแล้วตัว
น้องบางอ่อนที่อ่อนละซ่อนแหม
อยู่ไสล่ะ
บางมังกรน่ะนั่นยืนจึงคืงเงินไปเบิ้งทำแม่นั่น
ไปไอ้ เดี๋ยวเบิ่งกันนะเดี๋ยวนี้
ไปเร็วๆไปก้อนเสียวไปถือบันไฟไปน้ำเนเด้อ
ฮะ
มีผีปอบได้ยืนอยู่ข้างๆกันโอ้ลกไปพุ่นเลย
เนี่ยเจ๊
สุบได้แต่งของมาติดซุ่มนี่
โอ้
ไปแล้วค่ะคุยกับน้อง
โอ้นี่บอก โอ้
นี่บ่อยปีสนุแหม่
ที่เป็นตาฮักแท้เดี๋ยวนี้
ป้าตัวจริงแหม่รอก็อยู่ในรูปอีกสู
โอ้ย
โอ้ ซัมบดีตัวอายบ่าวพิชัยวิษณุ
โอ้ สวัสดีครับ
อรชรมาขอสนอาศัยเจ้าแน่จะเข้า ย้อนว่าพอสั่งเท่าว่าเป็นกระเทยไลๆหนีเอื้อยบางอ่อนผ้ามณีหนีหอนมาเพิงเย็นสลอกจ้า
พ่ออะไรหนีสบลา
แม่นเราสั่งว่าบ่ข่อยเป็นกระเทยเจ้าสั่งกระเทยบ่
ปาดติโถ
ระบาด
เป็นพ่อคนแต่แท้จะได้จักกล้าไล่ลูกจากของออกจากบ้านจากเฮือนแท้เดิน สร้างลูกย่อนว่าลูกนี่เป็นกระเทย แต่อ้ายเนี่ย อ้ายนี่ก็เป็นกระเทย เอา
เอาอีอันนี้แหม่
โอ้โอ้นักมวยเป็นนักมวยเป็นผู้ชายแต่อ้ายนี่เป็นผู้ชายนั่นอ้ายก็ยังมากระเทยอันตัว
โอ้ยเนาะ
ทอเจ้านั่นน่ะ ใหญ่ย้อนกินเขาเขาย้อนเกิดดดซื่อๆตัว เอ๊ หมานี่ โอ้
สูงแล้วก็บอกไปตาหักแท้
เอาเขาด่าพอจะขวางเงาว่าเป็นตาหักยุบัด
หายในใจเพราะอยากห้อง กระเทยสำหน่อยเนาะฮาสวย กรีดออกมาดังๆผู้ชายยังหน้าตาดีพี่นักมวยคนโก แล้วจึงพาลงเบาเฮ็ดตามหัวใจสั่น ยาสิสังไซอ่อนแอนคนนี้ที่ซอยงาน
บ่สั่งดอก
อ่อนละชอนเก่งทุกด้าน
แบกปูนกะเก่ง
ฮะ
โอ้ย
เอียงก่อน
แบกปูน
โอ้ย ดีอยู่บ่ว่าปีนมะพร้าวอีหานี่
คอยกำลังสีวาคือกันละพี่
อ่อนละช้อนเก่งทุกด้าน ยิ้มหวานใส มีความหวังสิใส่หยังก็ยินดีสิบ่ขินใจอาย
ขีดใจอ่ะ
ไอ้ผู้ชายเด้อน้องลาอย่าสิมาเว้าไปทั่ว ทั้งยากหัวกับพ้องนั้นเป็นคำเว้าให้ผ่อนคลาย
เขาคือว่าอยากหัวเขาจังสัน ไอ้
เอา
หัวเช่าบ่
พวกข่อยบ่แม่นโตตลกได้นี่
ก็อยากหัวเนาะว่าเป็นหยังดอกกระหยอกซื่อๆได้ล่ะ ไอ้กะสีซอยน้องคือดังเดียวกันขอสำคัญน้องไส้หักไว้ น้องสาวหัก ไอ้สิดูแลเจ้า
อ้า
เอากระหยอกซื่อๆแหม่
อีห่ามึงซอด
สิดูแลเจ้าวะนะ
และ
จ๋า
เขาเฮ็ดหยังมึงมาหันนี่
เขาเดาคอย
เฮ้ยพี่
จ๋า
ขอน้ำแน่ค่ะ
เอาหัน
ดูแลหนูจักบาทนะ
มา สินคือสูงสูงซะหน่อยจ้ะ เอาก้มลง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 
มาสิคือสูงแท้
เอาหนึ่งสองเอาหนึ่งสอง
ดูแล เจ้า
เขามาเฮ็ดหนูแห้งแต่พี่
อีห่า
เขามาเดากูแห้งแท้
ขี้ให้ ขี้ให้กระดอกไอ้อยากให้เขาดันสื่อสีเขาซื้อเจ้าของ
เอา
พี่คะ
ตายเพราะมันนี่
หนูสวยบอกคะ พอถังสำจังสวยด้วย
โอ้ยมาดามเนียดไอ้มือลุ้นมาแต่งขึ้นแล้วโมข่อยเลย
ดูแลงิ้วจักบาทเนี่ย โอ้ยเนาะ
พี่สิดูแล
เอา ของเขา
บ่เมียนได้ดู
ของเขา
จะเป็นเบิ่งยากไง ไอ้ผู้ชายได้น้องหลายาสุมาบ่ไปตัว
บ่เมียนนะ
นั่นละก็ได้ล่ำโดนหลาย
จำบ่ได้ตี
หัวลืมพ่อ
คิดไปไกลแล้วท่า คิดไปไกลแล้วทั้งข่อยถอนหายใจเฮือกบักใหญ่ ฝาก ฟังเข็มตีละอายสายตายั่วอยู่บ่เป็นสายตาคนเจ้าสู่ได้นี่
สิฟังให้อยู่หั่นล่ะ
โอ้ย ขอโทษได้น้องหยอกเล่น มันเป็นเรื่องธรรมดาอย่าถือสาหนูเด้อค่ะ ลูกผู้ชายสายพันธุ์นี้
นี่แหละค่ะเขาเอิญลูกผู้ชาย
อารมณ์ดีแท้น้องลา ตามอายมาไปพักผ่อน
วิ คือจังเอิ่นหมาแท้
มานี่มา ไปเบิ่งหมองหลับนอน ห้องก็ห้องน้อยน้อยมันบ่กวงแม่นเท่าใด
ห้องสิแคบก็อยู่ใด มันบ่แม่นปัญหา ขอแค่มันนอนหลับเฮียกังวลแท
นอนหลับอยู่ดอก
สิดูแล้วอายฝึกมวยมาน้องสิซอย
โอ้ ยเจ็บแขนดิจะได้
นวดเบาๆ นวดค่อยๆก่อนสินอนทุกมือ มือของน้องซอยผ่อนคลาย
โอ้เสีย
พี่ชาย
กูอยากไปซอยครับผ่อนคลาย
เสียไปพักใส่กระบอกรถไอ้ายตอนนี้พักกันแต่งของแต่งของมาแล้ว
ไปครับไปพักกับไอ้ายนี่แล้ว
ฮะ
ไปพักหอน้ำไอ้าย
เอา
ไปพักน้ำอายจังไหน
เอามันไม่อยู่ห้องเดียวเม้ง
อายเป็นผู้ชายผู้นางเป็นผู้หญิง
ปุ้ยเบาเตรียมปากเตรียมคำ หมูนั่งเป็นผู้ยิ่งพันละ
พูดแล้วห้อง
พอดีแล้วมึงเป็นผู้ยิ่งกูเป็นผู้ลุกคน
เอา
คนละยิ่ง
โอ้ย
ฮะอะไรยิ่งสิเอาจี้หมอเจียว สาว เบ้าอยู่นี่สิไปอยู่นับกันอีหลีติ
คือจะไปอยู่น้ำกันล่ะถ้าจังสันมูเจ้ากระถาอยู่นี่เด้อไปพักผ่อนหาหมองพักหมองเศร้ากับอายแล้วสักก่อน
เบาคือแบบ
ไปเดี๋ยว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 
จะไปใช้
เอา
ต้องชิไปใส่เดี๋ยวนี้
เอาเขาจะไปหาหมองพักนี่เดี๋ยวอีห้านี่
เรามานับกันหลายๆคนน่ะทุกคนอยู่ใส่
เอาปลาคำกิ้งติ
ฮะ
มานับกันหลายๆคนน่ะอยู่ใส่นี่พี่
เอานี่แม่เดินงานเหี่ยวน้ำพองกระเจ้าใหญ่กระดอกสุกอยู่นี่ตัว
เอา
ทั้งเบิดทั้งมวลบ่ต้องตกใจ
ไปกับไอ้ายแล้วไปกับไอ้ายแล้วเนี่ย
สายโหด
เดี๋ยวไปน้ำไอายวิชิตเอง ไอ้ายสิพาไปซ้อมมวย
โอ้ยเป็นบ้านที่มันส่วนกู
เนี่ยกูเลยผ้าบ้านเนี่ยดิมีแต่คน
ยิ่งไปซ่อม
อุ่นหน่อยๆกระทั่งนั้น
ว่าไปซ้อมมวยติ
บอก
พอไปดอกพี่
กระสันกำแพงท่านได้แล้วไปแบกปูนซอยนั่นสนะ
ไปสู
เอา
เนี่ย
เก็บของมาไป
สุมานี่ก็เลยเอาที่จ้าน้อง มูเย่สิไปปัดกวาดเช็ดถูห้องไว้ถ่าเด้อหล่ะเด้อ
ครับผม
มูจูกับยูน้ำกันกินหาข้าวหาน้ำให้น้องฉันกินแน่ล่ะ
ขอบคุณอายหลายๆนะจ้า ที่บอสสั้นกระเทยกระมูนอง